Let's see. Let's see our worksheet, please.
ทะเลทราย
The topic of the title is the story of research.
โอ้โหตก
นี่คือ people
มันตกกระโหลกเลยเหรอ
อะไรกันเนี่ยโอ้อะไรกันเนี่ยได้อะไรกันเนี่ย
Ah,
ลิซ่า
ลิซู
okay, please wait because I forgot to take the photo.
โอ้
I have to submit the file. I have to submit the JPEG file,
มันจะมีไลบรารี
JPEG file to you,
ลิซ่าคนเดิมใช่ไหม
JPEG files to your parents.
ใช่ ตัวโต
อุ้ยโอ้ยอุ้ยเฟ่เลย
ลิซ่าบ้าอะไรใส่แว่น
ตกเลย
Let me scan your worksheet in one second, please.
ลิ ซ่า
ตัวปลอมลิซ่าตัวปลอมแหม
ลิซ่าตัวปลอมนี่
ใช่เขาคือตัวจริง
เขาชื่อซอจีนซอจีนเอ้ยไม่ใช่โซจิน
เขาเป็นลิซ่าตัวเก๊
เมื่อหนึ่งแต่งเป็นซอจีน
ไม่อะไร
เขาไม่ใช่ลิซ่าคนเดิม
มาล้อเราเริ่มล้อเราแล้วนะ
เมื่อ ไม่ไม่เมื่อยองฮาแต่งเป็นซอจีนแต่แนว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 
น่าแต่งเป็นราชินีตุ๊ด
เราไม่ใช่เราจะเป็นราชาใจเกเร
แล้วใจใจเกเรเมื่อกี้นายนายชวนนิ้วใช่ไหม
สีชอบ
ยิ้วอะไรอ่ะ
เขาจะมาเถียงนายว่าชีซีเจ้าเขาจะมาเถียงนาย
นี่
อะไร
จู
นาย
ไอ้คิดลึกอันนี้คิดลึก
ได้ยินว่า นายเราได้ยินว่านายเป็นประเทศยูบี้เหรอ
เราไม่
หนึ่งอย่าทะลึ่งนะ
เขามาล้อผมว่า
ฮะ
เขามาล้อผมก่อน
ว่า
เขามาล้อชื่อว่าชื่อหนึ่งอะไรเนี่ย
ผมบอกว่าหนึ่งแต่งซอจีน
เออนายก็มาล้อเราไง
อ่ะแล้วคุณบอกไปประเทศจูดี้
ก็นายมาล้อเราว่าซอจีนไง่
นี อย่าทะลึ่ง
เฮ้ยหยุดก่อนหยุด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 ซอจีนคืออะไรอ่ะซออ่ะเดี๋ยวเอาไปหาเองแล้วกัน
หยุดหยุด
อ๋อไก่ย่าง
โอ้อร่อยเลยไม่ใช่ใส่ใส่ใส่
อ่ายองฮา is also absent minded ยองฮาก็เหม่อเหมือนกัน So you sit here ยองฮา
มาอุ้ยยองฮามาแล้ว
ยองค่ะ
ยองฮามาแล้ว
ยองอูตู
มาไงอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ตรงนี้ก็มีพี่ทำไมพี่ ฉลาด
Sit here please ยองฮา
อ่ะผมขยับเข้ามามันใช่ลิซ่าคนเดิม
ใช่ใช่ใช่
Okay, please uh, open your vocabulary
จับเลย
and see number one ดูข้อที่หนึ่งนะครับนะ ดูคำศัพท์ข้อที่หนึ่ง T O
T O
D A Y
D A Y
today
Today
วันนี้
วันนี้
T O
T O
D A Y
D A Y
today
Today
วันนี้
วันนี้
T O
T O
D A
D A Y
Y today วันนี้
วันนี้
S U N
S U N
D A Y
D A Y
Sunday
Sunday
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
S U N
S U N
D A
D
Y
A Y
Sunday
Sunday
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
S U N
S U N
D A Y
D A Y
Sunday
Sunday
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
สาม
W
W A L K
W A L K
Walk เดิน
Walk เดิน
W A L K
W A L K
Walk เดิน
Walk เดิน
W A L K
W A L K
Walk เดิน
Walk เดิน
สี่ L I
L I
B R A R Y
B R A R Y
Library ห้องสมุด
Library ห้องสมุด
L I
L I
B R A R Y
B R A R Y
Library ห้องสมุด
Library ห้องสมุด
L I
L I
B R A R Y
B R A R Y
Library ห้องสมุด
Library ห้องสมุด
ห้า F A R
F A R
far ไกล
Far ไกล
F A R
F A R
far ไกล
Far ไกล
F A R
F A R
far ไกล
Far ไกล
หก F R O M
F R O M
from จาก
From จาก
F R O M
F R O M
from จาก
From จาก
F R O M
F R O M
from จาก
From จาก
ห้า H E R
H E R
her ของเธอ
เธอของเธอ
H E R
H E R
her ของเธอ
เธอของเธอ
H E R
H E R
her ของเธอ
เธอของเธอ
หก H O U S E
H O U S E
House บ้าน
House บ้าน
H O U S E
H O U S E
House บ้าน
House บ้าน
H O U S E
H O U S E
House บ้าน
House บ้าน
เจ็ด L I K E
L I K E
Like ชอบ
Like ชอบ
L I K E
L I K E
Like ชอบ
Like ชอบ
L I K E
L I K E
Like ชอบ
Like ชอบ
แปด G O go ไป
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 เก้า W W E K
W W E K
E N D
E N D
Weekend
Weekend
สุดสัปดาห์
สุดสัปดาห์
W W E K
W W E K
E N D
E N D
Weekend
Weekend
สุดสัปดาห์
สุดสัปดาห์
W W E K
W W E K
E N D
E N D
Weekend สุดสัปดาห์
Weekend สุดสัปดาห์
สิบ M W E T
M W E T
Meet
Meet
พบ
พบ
M W E T
M W E T
Meet พบ
Meet พบ
M W E T
M W E T
Meet
Meet
พบ
พบ
สิบเอ็ด F R I E N D
F R I E N D
Friend เพื่อน
Friend เพื่อน
F R I E N D
F R I E N D
Friend เพื่อน
Friend เพื่อน
F R I E N D
F R I E N D
Friend เพื่อน
Friend เพื่อน
ยี่สิบสอง R E A D
R E A D
Read อ่าน
Read อ่าน
R E A D
R E A D
Read อ่าน
Read อ่าน
R E A D
R E A D
Read อ่าน
Read อ่าน
สิบสาม S O M E
S O M E
sum บางจำนวน
Sum บางจำนวน
S O M E
S O M E
Sum บางจำนวน
Sum บางจำนวน
S O M E
S O M E
Sum บางจำนวน
Sum บางจำนวน
สิบสี่ B W O K
B W O K
Book หนังสือ
Book หนังสือ
B W O K
B W O K
Book หนังสือ
Book หนังสือ
B W O K
B W O K
Book หนังสือ
Book หนังสือ
ต่อไป สิบห้า W I T H
W I T H
With
With
ด้วยกับ
ด้วยกับ
W I T H
W I T H
With
With
ด้วยกับ
ด้วยกับ
W I T H
W I T H
With
With
ด้วยกับ
ด้วยกับ
สิบหก T H E M
T H E M
Them
Them
พวกเขา
พวกเขา
T H E M
T H E M
Them
Them
พวกเขา
พวกเขา
T H E M
T H E M
Them
Them
พวกเขา
พวกเขา
สิบเจ็ด L O V E
L O V E
Love
Love
รัก
รัก
L O V E
L O V E
Love
Love
รัก
รัก
L O V E
L O V E
Love
Love
รัก
รัก
สิบแปด R E A D
R E A D
Read อ่าน
Read อ่าน
R E A D
R E A D
Read อ่าน
Read อ่าน
R E A D
R E A D
Read อ่าน
Read อ่าน
สิบเก้า U S U A
U S U A
W L Y
W L Y
Usually
Usually
ปกติ
ปกติ
U S U A
U S U A
W L Y
W L Y
Usually
Usually
ปกติ
ปกติ
U S U A
U S U A
W L Y
W L Y
Usually
Usually
ปกติ
ปกติ
ยี่สิบ N I C E
N I C E
Nice
Nice
ดีสวย
ดีสวย
N I C E
N I C E
Nice
Nice
ดีสวย
ดีสวย
N I C E
N I C E
Nice
Nice
ดีสวย
ดีสวย
ยี่สิบสอง Q U I E T
Q U I E T
Quiet เงียบ
Quiet เงียบ
Q U I E T
Q U I E T
Quiet เงียบ
Quiet เงียบ
Q U I E T
Q U I E T
Quiet เงียบ
Quiet เงียบ
ยี่สิบสอง P L A C E
P L A C E
Place
Place
สถานที่
สถานที่
P L A C E
P L A C E
Place
Place
สถานที่
สถานที่
P L A C E
P L A C E
Place
Place
สถานที่
สถานที่
ยี่สิบสาม G O O D
G W O D
Good ดี
Good ดี
G O O D
G W O D
Good ดี
Good ดี
G O O D
G W O D
Good ดี
Good ดี
ยี่สิบสี่ A L
A L
W A Y S
W A Y S
Always
Always
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
A L
A L
W A Y S
W A Y S
Always
Always
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
A L
A L
W A Y S
W A Y S
Always
Always
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
ยี่สิบห้า M A K E
M A K E
Make ทำ
Make ทำ
M A K E
M A K E
Make ทำ
Make ทำ
M A K E
M A K E
Make ทำ
Make ทำ
ยี่สิบหก H E R
H E R
Her เธอ
Her เธอ
H E R
H E R
Her เธอผู้หญิง
Her เธอผู้หญิง
H E R
H E R
Her เธอผู้หญิง
Her เธอผู้หญิง
H E R
H E R
Her เธอผู้หญิง
Her เธอผู้หญิง
ยี่สิบเจ็ด H A P P Y
H A P P Y
Happy มีความสุข
Happy มีความสุข
H A P P Y
H A P P Y
Happy มีความสุข
Happy มีความสุข
H A P P Y
H A P P Y
Happy มีความสุข
Happy มีความสุข
Please do not lose your worksheets or exercises. Now you can take a rest or break. Lay your worksheets or your exercises on your desk, please.
Let's go.